มาส่งต่อนะคะเคล็ดลับดีๆสำหรับนะคะคนที่เริ่มนะคะเริ่มอยากจะเปิดร้านนะคะสปาศีรษะเวียดนามนะคะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างใช้ทุนประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ยากไหมนะคะยากไหมนะอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะจาก ครูเฟื่องเองนะว่าครูเฟื่องเพิ่งจะเปิดนะคะนวดศีรษะสไตล์เวียดนามเปิดสอนแล้วก็ให้บริการด้วยนะคะตอนนี้อยู่พิกัดนะคะสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะร้านเฟื่องฟ้าsalonนะคะมีทั้งให้บริการนวดศีรษะสปาศีรษะนวดหน้านะคะนวดอโรมาคอบาไหล่นะคะอ่ะเรามาเริ่มต้นเปิดร้านกันนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกนะ จะต้องเอ่อเป็นวิชาที่หรือเป็นอาชีพที่คุณสนใจนะคะสนใจแล้วก็ชอบนะคะเหมาะมากสำหรับคนที่ดูแลตัวเองหรือต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมทำเล็บหรือว่าร้านสปาอยู่แล้วนะคะก็มาต่อยอดได้ของครูเฟื่องคือก่อนหน้านี้เปิดร้านนวดหน้านะคะสปาหน้าแล้วก็นวดไทยนวดออยนวด แก้การมาก่อนก็แค่ว่าครูแค่เพิ่มมาเป็นการต่อยอดนะคะแล้วก็ หาสถานที่ใหม่ๆนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ส่งต่อให้ คนได้มากที่สุดนะคะอันดับแรกคุณต้องชอบก่อนสองคุณไปศึกษาข้อมูลก่อนนะคะสามนะคะคุณไปเรียนรู้นะคะฝึกฝนให้เชี่ยวชาญนะคะให้เชี่ยวชาญให้คุณทำได้ให้คุณฟินกับงานของคุณก่อนสี่หาสถานที่หาพิกัดแต่ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะเช่าร้านเปิดร้านคุณสามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะคะเออหรือว่าต่อยอดจากร้านที่คุณมีอยู่แล้วได้นะคะส่วนนะคะ งบประมาณแล้วแต่คุณเลยนะคะเตียงเตียงนวดสปาแบบนี้นะคะเตียงแบบนี้ก็หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่การตกแต่งนะคะนอกนั้นก็อยู่ที่ความเป็นมืออาชีพของคุณนะคะไม่ว่าจะทำคนเดียวนะคะทำเป็นทีมนะคะมีลูกศิษย์มีลูกน้องอยู่ก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นการนอกเหนือเพราะฉะนั้นนะคะคิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะกับ นะคนที่อยากจะเข้ามาในวงการธุรกิจสปาศีรษะเวียดนามนะคะ ของคุณเฟื่องชอบอยู่อย่างหนึ่งเตียงนี้แค่เตียงเดียวนะคะเราสามารถให้บริการทั้ง สปาศีรษะเวียดนามนวดหน้าแล้วก็นวดอโรมาด้วยเพราะฉะนั้นเตียงเดียวครบจบนะอันนี้คือเป็นการต่อยอดที่คุ้มค่าที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำนะจ๊ะส่วนใครที่กำลังสนใจแล้วผ่านข้ออื่นแล้วสนใจจะมาเรียนก็ครูเฟื่องนะคะเปิดสอนด้วยนะคะเปิดสอนสปานวดแล้วก็ สปาศีรษะเวียดนามอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ใครสนใจก็ทักใต้คลิปนี้ได้เลยมีคำตอบ